ยิ้มให้กันทุกวันแค่นี้แบ่งปันสิ่งดีให้คนรอบกาย ช่วยเหลือกันเมื่อใครลำบากใจ ความสุขก็มันจะอยู่ไม่ไกล ทำดีด้วยใจไม่หวังสิ่งใดแค่เห็นคนรอบข้างยิ้มก็สุขใจเรื่องเล็กน้อยที่เราทำได้ กลายเป็นความหมายใหญ่ในใจ
เรื่องน้ำใจจากนกตัวน้อย ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหนึ่งในนั้น คือนกกระจิบตัวน้อยที่ชื่อจิบ จิบเป็นนกที่มีน้ำใจ และชอบช่วยเหลือผู้อื่นแม้ตัวเองจะตัวเล็ก และไม่มีพลังมากเหมือนสัตว์อื่นๆ ก็ตาม วันหนึ่งในป่าเกิดไฟไหม้ขึ้นไฟลุกลามอย่างรวดเร็วสัตว์ต่างๆ ต่างพากันวิ่งหนีไปยังที่ปลอดภัย แต่จิบกลับบินไปที่แม่น้ำแล้วใช้ปากของมันคาบน้ำเพียงหยดเล็กๆบินกลับมาที่ไฟที่กำลังลุกโชนแล้วปล่อยน้ำลงใส่ไฟ สัตว์ตัวอื่นที่เห็นการกระทำของจิบต่างพากันหัวเราะเยาะบอกว่าจิบนั้นโง่ที่คิดว่า เพียงหยดน้ำเล็กๆ จะสามารถดับไฟได้เจ้าตัวเล็กทำไม ต้องเหนื่อยเปล่าหยดน้ำของเจ้าไม่มีทางดับไฟได้หรอกเสือโคร่งตัวใหญ่ตะโกนมา แต่จิบไม่สนใจมันยังคงบินไปกลับระหว่างแม่น้ำและไฟอย่างไม่หยุดยั้งนำหยดน้ำมาดับไฟทีละนิดสัตว์ตัวอื่นเริ่มสังเกตเห็นว่าจิบไม่ยอมแพ้ จึงเริ่มคิดทบทวนพวกเขาต่างตระหนักได้ว่าแม้จิบตัวเล็ก และน้ำหยดของมันดูเล็กน้อย แต่ความพยายามและน้ำใจของมันยิ่งใหญ่ จากนั้นสัตว์อื่นๆ จึงเริ่มช่วยเหลือพวกเขาช่วยกันหาแหล่งน้ำและช่วยกันดับไฟจนในที่สุดไฟก็ดับลงได้ และป่าก็รอดพ้นจากการถูกเผาทำลาย จิบไม่ได้เพียงแค่ดับไฟด้วยหยดน้ำเล็กๆของมัน แต่ด้วยน้ำใจ และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทำให้มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสัตว์ทุกตัวในป่านกตัวเล็ก
1. การกระทำเล็กๆ ก็มีความหมาย แม้จะดูเล็กน้อย แต่การกระทำที่เต็มไปด้วยความตั้งใจสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ 2. อย่ายอมแพ้ต่อคำวิจารณ์ แม้จะถูกหัวเราะเยาะแต่จิบยังคงทำในสิ่งที่มันเชื่อว่าสำคัญ 3. ความร่วมมือทำให้เกิดพลัง เมื่อทุกคนร่วมมือกันแม้ปัญหาจะใหญ่แค่ไหนก็สามารถแก้ไขได้ 4. ข้อความกล้าหาญในสิ่งเล็กๆ การแสดงน้ำใจและกล้าทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เป็นความกล้าหาญที่แท้จริง 5. น้ำใจสร้างแรงบันดาลใจ ความเมตตาของจิบทำให้สัตว์อื่นๆ เห็นคุณค่าของการช่วยเหลือและพร้อมจะทำตาม